สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรีโวนะครับ ปั๊มรีโว ผมก็ทำการล้างแกนล้างไอ้ตรงที่น้ำมันน้ำมันดำนะครับที่มันสกปรกมากๆก็ล้างจนใสสะอาดไปแล้วทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ทำได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าได้ อันนี้ไม่ได้ทำความสะอาดไอ้ตัว เสื้อปั๊ม นะครับรีบ ปกติผมจะเคลียร์ผิวให้ขาวแต่ไอ้ลูกนี้ไม่ได้ทำ ก็ ปีกหลังมันรู้สึกว่ามันจะสึกเยอะด้วย สึกไปข้าง นะครับ แต่ก็ยังพอได้อยู่ เดี๋ยวเทสดูเดี๋ยวก็รู้ ว่ามันใช้ได้ไม่ได้ ตัวนี้เป็น เอฟ พี วี เอ้ย ตัวนี้เป็น regulator regulator มันตัวใหญ่มากเลย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ พี วี ของรางนะครับ เอฟ พี วี ของรางก็จะคู่กับตัว solenoid ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นของปั๊ม มันจะอยู่ข้างนี้ มันจะเป็นตัวปิดเปิดน้ำมันให้นะครับ พอไฟ เอ่อปกติเนี่ยมันจะปิดอยู่ ปกติปิด พอเวลามีไฟมาถึงจะเปิด นะครับ มันจะทำงานเป็นจังหวะ เปิดและปิด ในจังหวะ stroke ของการดูด จังหวะ stroke การดูดก็คือดูจาก cam ถ้า cam อัดก็คือมันจะเริ่มอัดใช่ไหมเริ่มอัดพลวัตการอัด มันก็จะเปิดให้น้ำมันเข้าไป พอ ไอ้ ผิดผิดผิดพลวัต การดูดนะครับ มันก็จะลงมาด้านล่าง ด้าน cam ด้านด้านเตี้ยเนี่ย มันก็จะมันก็จะเปิดให้น้ำมันเข้าไป พอเริ่มกลวัตในการอัด มันก็จะปิด ปิดวาล์วให้ ปิดวาล์วเพื่อไม่ให้น้ำมันมันเข้าทางออกทางเข้านะครับ มันเป็นแบบนี้ ฉะนั้นแล้ว การ test ปั๊มมันต้องมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเร็ว โอเค ประมาณนี้ครับผม